เนาะ <laughs> ชอบดู ชอบดูเอ่อ สวัสดีค่ะทุกคน เหมาะสำหรับทำนาเหลือเกินออกนอกเขตไม่ได้ ดูสิคะผักบุ้งสวยมาอยู่นะคะเพราะว่าเราตักส่วนใหญ่เราก็ตักไปให้น้องปลาหรือไม่ก็ไป ไปเพาะต่อที่สระ เรียบร้อยนะคะเหมือนได้หลายคลิปอันนี้เราอยู่ในบ้านในตัวบ้านของเรา ฝนตกฝนตก น้องปลาก็ได้น้ำฝนปลา อันนี้ซูมเลยนะคะ บรรยากาศตรงนู้นคือบ้านสวนที่เราพาไปนะ ที่เราพาไปชมแต่ละคลิปนะคะ ค่ะ เอ่อ ชายคานิดหน่อยเองชายคา เราจะหาไอ้นั่นที่ผ่านมาถ้าได้พอประมาณเราก็จะไปลงที่บ่อ บ่อเลยนะที่ผ่านมาถ้าได้พอประมาณเราก็จะไปลงที่บ่อ บ่อเลยนะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ แม่แดงก็ได้น้ำฝนเดี๋ยวน้ำเต็มกระมัง ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ แม่แดงก็ได้น้ำฝนเดี๋ยวน้ำเต็มกระมัง ควายน้อย กับนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายน้อยเนี่ยตอนนี้ เหมาะสำหรับทำนา เหลือเกินออกนอกเขตไม่ได้ ดูสิคะผักบุ้งสวยอันนี้เราอยู่ในบ้านในตัวบ้านของเรา ฝนตกฝนตก น้องปลาก็ได้น้ำฝนปลา อันนี้ซูมเลยนะคะ บรรยากาศตรงนู้นคือบ้านสวนที่เราพาไปนะ ที่เราพาไปชมแต่ละคลิปนะคะที่เห็นแล้วเพราะว่า วันก่อนก็มันไม่ได้ตกแรงเราก็เดินไปเลาะได้ค่ะรอ รอน้องปลาได้น้ำมาแล้วก็จะปล่อยปลาอีกบ่อนึง นี่ค่ะแหนแดงโดนน้ำฝน เขาพูดเห็นแล้วเพราะว่า วันก่อนก็มันไม่ได้ตกแรงเราก็เดินไปเลาะได้ที่เห็นแล้วเพราะว่า วันก่อนก็มันไม่ได้ตกแรงเราก็เดินไปเลาะได้ค่ะรอ รอน้องปลาได้น้ำมาแล้วก็จะปล่อยปลาอีกบ่อนึง นี่ค่ะแหนแดงโดนน้ำฝน เขาพูด ควายน้อย กับนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายน้อยเนี่ยคน อันนี้มุม อีกมุมหนึ่งของบ้านเรานะคะ ฝนตกสายฝนเห็นแล้วเพราะว่า วันก่อนก็มันไม่ได้ตกแรงเราก็เดินไปเลาะได้ค่ะ เอ่อ ชายคานิดหน่อยเองชายคา เราจะหายนะคะแต่วันนี้ฝนตกแรงมากไม่ได้แรงมากแบบนั้นนะคะหมายถึงว่าแรงมากกว่าวันที่ผ่านมานะคะ ขออนุญาตพาชมคุณป้า อันนี้ซูมเลยนะคะ บรรยากาศตรงนู้นคือบ้านสวนที่เราพาไปนะ ที่เราพาไปชมแต่ละคลิปนะคะ การตัดถนน ที่ผ่านมาถ้าได้พอประมาณเราก็จะไปลงที่บ่อ บ่อเลยนะคะ เอ่อ ชายคานิดหน่อยเองชายคา เราจะหายนะเห็นแล้วเพราะว่า วันก่อนก็มันไม่ได้ตกแรงเราก็เดินไปเลาะได้ ขอบคุณที่ชมค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านก็จะประมาณนู้นนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อันนี้เราอยู่ในบ้านในตัวบ้านของเรา ฝนตกฝนตก น้องปลาก็ได้น้ำโที่ผ่านมาถ้าได้พอประมาณเราก็จะไปลงที่บ่อ บ่อเลยนะคะแต่วันนี้ฝนตกแรงมากไม่ได้แรงมากแบบนั้นนะคะหมายถึงว่าแรงมากกว่าวันที่ผ่านมานะคะ ขออนุญาตพาชมนะคะ บรรยากาศแหนแดงของเราโดนน้ำฝน นี่นะนี่ น้ำก็คงไม่ท่วมนะคะเพราะว่า เหมาะสำหรับทำนา เหลือเกินออกนอกเขตไม่ได้ ดูสิคะผักบุ้งสวย สวัสดีค่ะโอ้ย <coughs> นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเข้านะไม่ใช่นะคะ นกเอี้ยงอยู่ หลัง น้องควายน้อยถ้าซูมเห็นไหม อันนี้เราอยู่ในบ้านในตัวบ้านของเรา ฝนตกฝนตก น้องปลาก็ได้น้ำโอ้มารอ รอน้องปลาได้น้ำมาแล้วก็จะปล่อยปลาอีกบ่อนึง นี่ค่ะแหนแดงโดนน้ำฝน ขอบคุณอันนี้เราอยู่ในบ้านในตัวบ้านของเรา ฝนตกฝนตก น้องปลาก็ได้น้ำโอ้ที่ผ่านมาถ้าได้พอประมาณเราก็จะไปลงที่บ่อ บ่อเลยนะที่ผ่านมาถ้าได้พอประมาณเราก็จะไปลงที่บ่อ บ่อเลยนะโอ้ย <coughs> นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเข้านะไม่ใช่นะคะ นกเอี้ยงอยู่ หลัง น้องควายน้อยถ้าซูมเห็นไหม ควายน้อย กับนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายน้อยเนี่ยสวยถูกน้ำนะคะ โทรศัพท์เราจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราก็ อยากได้คลิปให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ น้องปลาวันนี้ก็คงไม่เห็นแล้วเพราะว่า วันก่อนก็มันไม่ได้ตกแรงเราก็เดินไปเลาะได้ที่ชมคลิปนะคะ คลิปบรรยากาศบ้านๆตามท้องนาท้องทุ่ง สายฝนโปรยปลายมาอยู่นะคะ เพราะว่าเราตักส่วนใหญ่เราก็ตักไปให้น้องปลาหรือไม่ก็ไป ไปเพาะต่อที่สระ เรียบร้อยนะคะเหมือน ได้หลายคลิปตอนนี้ เหมาะสำหรับทำนา เหลือเกินออกนอกเขตไม่ได้ ดูสิคะผักบุ้งสวย นี่อยู่กลางทุ่งนา เห็นปะ เห็นเนาะ <laughs> ชอบดู ชอบดูเออ นะแต่วันนี้ฝนตกแรงมากไม่ได้แรงมากแบบนั้นนะคะหมายถึงว่าแรงมากกว่าวันที่ผ่านมานะคะ ขออนุญาตพาชมวันนี้ เหมาะสำหรับทำนา เหลือเกินออกนอกเขตไม่ได้ ดูสิคะผักบุ้งสวยที่ผ่านมาถ้าได้พอประมาณเราก็จะไปลงที่บ่อ บ่อเลยนะมาอยู่นะคะเพราะว่าเราตักส่วนใหญ่เราก็ตักไปให้น้องปลาหรือไม่ก็ไป ไปเพาะต่อที่สระ เรียบร้อยนะคะเหมือน ได้หลายคลิปนะแต่วันนี้ฝนตกแรงมากไม่ได้แรงมากแบบนั้นนะคะหมายถึงว่าแรงมากกว่าวันที่ผ่านมานะคะ ขออนุญาตพาชมวันนี้ เหมาะสำหรับทำนา เหลือเกินออกนอกเขตไม่ได้ ดูสิคะผักบุ้งสวยสวยถูกน้ำนะคะ โทรศัพท์เราจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราก็ อยากได้คลิปให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ น้องปลาวันนี้ก็คงไม่ที่ผ่านมาถ้าได้พอประมาณเราก็จะไปลงที่บ่อ บ่อเลยนะคะรอ รอน้องปลาได้น้ำมาแล้วก็จะปล่อยปลาอีกบ่อนึง นี่ค่ะแหนแดงโดนน้ำฝน เขาพูดเห็นแล้วเพราะว่า วันก่อนก็มันไม่ได้ตกแรงเราก็เดินไปเลาะได้อันนี้เราอยู่ในบ้านในตัวบ้านของเรา ฝนตกฝนตก น้องปลาก็ได้น้ำฝนสวยถูกน้ำนะคะ โทรศัพท์เราจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราก็ อยากได้คลิปให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ น้องปลาวันนี้ก็คง ควายน้อย กับนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายน้อยเนี่ยการตัดถนน ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ แม่แดงก็ได้น้ำฝนเดี๋ยวน้ำเต็มกระมังตอนนี้ เหมาะสำหรับทำนา เหลือเกินออกนอกเขตไม่ได้ ดูสิคะผักบุ้งสวยเอ้ย <coughs> นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเข้านะไม่ใช่นะคะ นกเอี้ยงอยู่ หลัง น้องควายน้อยถ้าซูมเห็นไหม สวยถูกน้ำนะคะ โทรศัพท์เราจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราก็ อยากได้คลิปให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ น้องปลาวันนี้ก็คงไม่ได้ชมคลิปนะคะ คลิปบรรยากาศบ้านๆตามท้องนาท้องทุ่ง สายฝนโปรยปลาย ขอบคุณที่ชมค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านก็จะประมาณนู้นนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่จะเป็นปลา อันนี้ซูมเลยนะคะ บรรยากาศตรงนู้นคือบ้านสวนที่เราพาไปนะ ที่เราพาไปชมแต่ละคลิปนะคะที่เห็นแล้วเพราะว่า วันก่อนก็มันไม่ได้ตกแรงเราก็เดินไปเลาะได้ค่ะรอ รอน้องปลาได้